สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้นะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จะบอกทุกครั้งว่าโบยังไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องของใครเนาะ แล้วไม่รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ โบฝากกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปที่โบอัปเดตนะคะอ่ะในขอไพ่แปดใบค่ะฝั่งคุณนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมดแปดใบนะคะ ฝั่งเขาแปดใบ ฝั่งคุณแปดใบนะคะ จะเล่าเรื่องแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะใน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาทั้งคู่นะ ในลักษณะของ เอ่อเรามาอ่านคู่กันเนาะเรามาอ่านคู่กันเรามาอ่านอารมณ์ความรู้สึกควบคู่กันไปก็เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเบื้องต้นก็ให้ฟังนิดนึงเนาะว่ามันเป็นพลังงานของคุณไหมเป็น energy ของคุณหรือเปล่าเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยกันนะคะและระหว่างในการเปิดไพ่มันจะมีราศีมีวันที่หรือมีความเป็นตัวคุณเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆนะคุณกับเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นลองสังเกตกันเนาะมันเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมีความเอ๊ะนะคะก็แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่าเนาะตามนี้เลยนะคะอ่ะฝั่งเขาอีกแปดใบนะคะวันนี้ก็ขอให้เป็นพลังงานน่ารักน่ารักนะ <laughs> สอง สี่ หก แปดโอเคฝั่งคุณแปดใบฝั่งเขาแปดใบนะคะ สอง สี่ หก แปดโอเคค่ะไปดีกว่าค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเนาะว่าวันนี้เขาคนนั้นคือใครคะ เขาคือใครเขาคือคนที่เกิดในราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกนะคะขออนุญาตไม่โชว์ไพ่นะไพ่มันค่อนข้างติดเลท <laughs> เดี๋ยวมันโดนแบน เกิดในราศีพิจิกนะคะราศีพิจิกราศีสิงห์ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็มี energy ของราศีธนูด้วยนะคะใดๆแล้วดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่เกิดใน อืม โบเห็นถึงคนที่ มีความ มีความชื่นชอบนะคะ ชอบสีดำ ชอบสีเขียวชอบสีแดงเขานะหมายถึงเขานะคะเขาคนนี้น่าจะชอบสีดำสีเขียวสีแดงนะคะประมาณนี้อันนี้คือพลังงานของความเป็นตัวเขาตัวเลขในชีวิตอาจจะติดเลขสองเยอะๆก็ได้นะคะนะฝั่งคุณนะคะฝั่งคุณ energy เป็นคนราศีพฤษภกันมังกรนะคะ พฤษภกันมังกรแล้วก็บอกเห็นถึงคนที่ค่อนข้างที่จะ อืม คุณเป็นคนที่ยึดติดนะคะ มั่นคงยึดติดแล้วก็ ทำอะไรก็ตามนะคะ มักจะทำด้วยความจริงจัง เออ เป็นคนจริงจังนะ ฝั่งเขาอะดูเป็นคนที่น่าจะมีคนชอบ มีคนแบบรายล้อมอยากเข้าหาเขาเยอะ แต่ว่าดูเหมือนเขาเองก็ไม่ได้เปิดใจนะคะ เขายัง happy กับความเป็นตัวเขาอยู่เนาะ ฝั่งคุณเนี่ย ช-ชีวิตคุณน่ะจะมีตัวเลขที่ติดเลขสี่ค่อนข้างเยอะนะคะ เช่นเกิดวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ฝั่งเขาก็จะเป็นเลขสองนะ เลขสี่ด้วยนะ ทีนี้เปิดพลังงานเพิ่มเติมนะคะ วันนี้โบอาจจะอ่านแบบไพ่ไม่ได้ไวเหมือน เออเออคลิปนี้เนาะโบอาจจะอ่านไพ่ไม่ได้ไวเหมือนคลิปก่อนๆนะคะ เพราะว่าโบกินยามา มันก็อาจจะมีแบบ slow motion บ้างเนาะ <laughs> ลิ้นมันแข็งอ่ะ เออ มันก็ต้องแบบอ่านให้มันช้าลงนะคะ ฝั่งเขาได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ฝั่งคุณได้ไพ่สิบเหรียญ มันเห็นความอุดมสมบูรณ์ฝั่งคุณ มันเห็นความพร้อม ความเพียบพร้อมฝั่งคุณนะคะ แต่ฝั่งเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาหนักๆไปที่คนที่เป็นธาตุน้ำเนาะราศีพิจิกอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนเขาจะบ้านห้องที่เขาอยู่อ่ะ ห้องที่เขาอยู่หรือบ้านเขาน่าจะทาสีที่เกี่ยวกับสีดำเนาะ สีดำสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ โบโบเห็นถึงอะไรประมาณนี้นะ อืม ชอบเวลากลางคืน เขาน่าจะชอบเวลากลางคืน คนคนนี้โบรู้สึกได้ว่า เขาน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ของคนที่จะต้องเลือกหรือจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเองแบบ สบายใจ หรืออาจกำลังจะมีความลับกับคุณอยู่ก็ได้คนคนนี้ นะ ถามว่าคุณไปโฟกัสเรื่องนั้นไหม อืม เหมือนคุณเอาตัวเองไปอยู่กับครอบครัว เอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่มันทำให้ชีวิตมัน มันเกิดความมั่นคงอะ ยุ่งเรื่องงาน อืม ยุ่งเรื่องงาน ยุ่งเรื่องนั่นนู่นนี่นะ โฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องครอบครัวนะคะ บางผู้บางคนมีครอบครัวแล้ว บางผู้บางคนมีลูกมีเต้าแล้วนะคะ ถ้าไม่มีครอบครัว ถ้ายังไม่แต่งงาน เออ ถ้ายังไม่มีครอบครัวหรือไม่มีใครก็น่าจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมา หรือว่า เพิ่งจะ ปลดพันธนาการมานะคะ ประมาณนี้ ทีเนี้ยฝั่งเขานะคะ โอ้ เขาน่าจะอ่อนกว่าคุณปะ เขาอายุน้อยกว่าคุณปะ เขาอายุน้อยกว่าคุณไหมอะ คนนี้ดูเป็นคนที่ยังมีความสุขบนโลกของตัวเองอยู่ ยังเป็นคนที่ พูดอะไรหรือทำอะไรยังเอาตัวเองเป็นหลักอยู่นะคะ ส่วนฝั่งคุณเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเองได้ตัดสินใจอะไรลงไปแล้วบางอย่างแล้วรู้สึกว่ายังไม่เคลียร์ อาจจะหมายความว่าคุณ คุณ คุณรู้สึกเสียดาย มัน มันมีหมวดของความรู้สึกเสียดาย อาจจะเพราะเขาสื่อสารหรือเขาพูดเขาบอกอะไร ให้คุณได้รู้ก่อนหน้านี้ในช่วงระยะเวลา ห้า วันที่ผ่านมา ห้า วันหรือ ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมามีการพูดกันคุยแบบที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังกับ กับคนคนนี้ว่าแบบโหพูดคำนี้หรอ พูดแบบนี้หรอ เออ สื่อสารแบบนี้มาหรอ มันทำให้ฉันรู้สึกแบบ รู้สึกแย่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โหมดของคุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เมื่อช่วง ห้า ชั่วโมง ห้า วันที่ผ่านมานะ อืม ทีนี้ โอ้ยตายละ เอาจริงๆนะ สิ่งที่เขาพูดไปอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจพูดนะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้คุณเสียความรู้สึกหรือรู้สึกแบบ รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกผิดหวัง แต่ที่เขาพูดไปอ่ะ พูดเพื่อที่จะให้เขาอ่ะทำงานในความสัมพันธ์โดยที่แบบมันไม่ได้ยุ่งยากอ่ะ อยากจะทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอ่ะ ยังไม่อยากเร่งรีบนะคะ เขายังโฟกัสไปที่เรื่องเงิน เรื่อง เรื่องการสร้างตัว สร้าง สร้างตัวตน สร้างอนาคตอยู่เลยอ่ะ แต่ตัวคุณน่ะ คุณน่ะ โบมองว่าคุณน่าจะพูด น่าจะบอกความรู้สึก หรือน่าจะ อ่า ทำให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะ มัน มัน มันอยู่ในสถานะของความผูกพัน อยากให้มีความผูกพันเกิดขึ้น มันมีความรักที่แบบมันล้นให้กัน แล้วมันอยากมีความผูกพันที่มันแบบ จริงๆจังๆอ่ะ เกิดขึ้นอ่ะ เออ คุณดูแบบ คุณดูแบบอยากให้เขาอ่ะ เขาก็จริงจังนะ เขา เขาหมดเขาก็ดูจริงจังนะ แต่ว่าเหมือนเขาเองมันน่าจะไปโฟกัสเรื่องอื่นหรือเปล่านะคะ นะ น่าจะประมาณนี้นะ อืม confirm ว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะ ถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณ เขาคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่แต่งตัววัยรุ่นนะคะ ไม่ยอมแก่ เออ ไม่ยอมแก่ อ่า แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่หน้าเด็ก อืม หน้าเด็กแต่งตัววัยรุ่นไม่ยอมแก่ energy เขาดูแบบ อาจจะวัยรุ่นน่ะ เออ ใจหัวใจยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าโบให้ไปเลย ให้ไปเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาดูเนี่ย คนที่คุณมาดูเนี่ย น่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะ ถ้วยเนี้ยก็คือถ้วยเนี้ย คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขามีสิ่งที่เขาคิดไว้ในหัวแล้วนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย เขาคิดไว้ในหัวเรียบร้อยแล้วนะว่าจะเป็นยังไง เขาคิดไว้แล้วนะว่าจะต้องเป็นยังไง ถ้วยเนี้ยก็คือถ้วยเนี้ยแหละ เขารับรู้นะคะ ในสิ่งที่คุณพูด เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณ เขารับรู้ทุกอย่างที่เป็นคุณนะ โบรู้สึกว่าเพิ่งจะมีดราม่ากันมาแน่เลย มันดูอึมครึม <laughs> จริงๆด้วย น่าจะมีดราม่าเรื่องความสัมพันธ์มา เมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหม คอน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ น่าจะมีดราม่ามาก่อนหน้านี้นะ อืม ชัดเจนเลยค่ะว่าคุณน่ะกำลังอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์รักต้องเลือก แล้วคนที่จะต้องเลือกคือเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คุณ เห็นไหม ไพ่ของเขา เขากำลังกอดความสัมพันธ์สอง สองคนไว้ในเวลาเดียวกัน ถามว่าตัวคุณล่ะ ตัวคุณเนี่ย โบว่าคุณก็มีเหมือนกัน แต่ว่าแค่ยัง ยังรู้สึกว่าเขายังเป็นที่หนึ่ง ยังเป็น number one อยู่ นะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบ อาจจะอนาคตก็ได้นะ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีก็ได้นะ พลังงานของคุณน่ะและเขานะคะ มีความเป็นมิถุนนะ มีความเป็นมิถุนเหมือนกันนะ คุณก็มีมิถุนนะ อืม คุณก็มีมิถุนนะ อืม เห็นไหม โบว่าคุณเนี่ย มันพอมันมีการสาดดราม่าใส่ไปใส่มา มันทำให้ต่างคนต่างแบบ เนี่ย รู้สึกแย่เห็นไหม รู้สึกผิดหวังเห็นไหม รู้สึกผิดหวังกับคำพูด กับการสื่อสาร กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อืม ต่างคนต่าง ต่างพูดในสิ่งที่ทำให้ ความสัมพันธ์มัน มันไม่โอเคอ่ะ อืม ทำไมโบรู้สึกแบบอึมครึมจังเลยอ่ะ อืม ทีนี้ฝั่งเขาอ่ะ ถามว่าเขา เขายังรักคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขา เขายังมีความรู้สึกดีให้คุณเสมอนะ เห็นไหม ไพ่ถ้วย คือไพ่ถ้วยขึ้นที่เขาอ่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นถ้วยในลักษณะของคนที่ มีความรู้สึกที่ดีๆให้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพึงพอใจในสิ่งที่ให้ไปแล้วอ่ะ จะเรียกร้องอะไรอีกอ่ะ อืม อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ให้ไปแล้วอ่ะ จะเรียกร้องอะไรอีกอ่ะ ดูไพ่คุณสิ โอ้โห ดูไพ่คุณนะ ทีเนี้ยเหมือนต่างคนต่างแบบ โบรู้แหละ โบนึกออกแหละ อืม โอเค เคลียร์ โบนึกออกแล้ว โบว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ย น่าจะเป็นคุณอะเริ่มเปิดประเด็น เริ่มเปิดประเด็น พูดว่า ตกลงจะเอายังไง ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเสียเวลามานานแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะว่ามันมันดูเหมือนต่างคนต่างแบบ เอ่อ ร่วมกันทำงานในความสัมพันธ์มาค่อนข้างนานนะคะ นะ บางผู้บางคนคบกันไม่น่าจะต่ำกว่าแปดเดือนน่ะ อืม ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดเดือนหรือ ประมาณแปดเดือนนะคะ ประมาณแปดเดือน น่าจะแบบ เออ ก็ต่างคนต่างก็ใช้เวลาในการคบหาคนต่างคนต่างก็ใช้เวลาในการแบบตัดสินใจที่จะ อ่า มา คบกันอะนะ โบเห็นถึงฝั่งคุณน่ะ รักเขานะ รักเขาแล้วก็รู้สึกแบบ มันเป็นโหมดของคนทั้งรักทั้งสับสนทั้งรักทั้งแบบ อยากถูกเลือกทั้งรักทั้งแบบเออไม่ ยังทำยังไงก็ได้ขอให้ได้รักอะไรอย่างเงี้ย แต่ฝั่งเขาว่าเป็น energy ของคนที่พึงพอใจ นะคะ พึงพอใจในสถานะนี้อยู่แล้ว ยังไงก็ได้เออไม่ได้แบบซีเรียสไม่ได้ถึงขั้นแบบ อะไรเยอะถึงจะรักเราถึงถึงจะมีความรู้สึกดีกับคุณก็ยังมีความรักตัวเองและรักตัวเองมากด้วยถึงขั้นแบบเห็นแก่ตัวเลยแหละเออ นะ อืมเพราะเห็นแก่ตัวสีดูไพ่มันขึ้นมันแบบมันมีความลับกับคุณน่ะ โอเคไหนขอดูบทสรุปเบาๆหน่อยนะไม่เอาดราม่าเยอะได้ไหม <laughs> โอ้ my god คุณกับเขาอยู่คนละที่กัน เนี่ยมันมีการเดินมาหาเดินทางมาหาเดินทางมาง้อกันน่ะ จริงๆนะ พอพอคุณเปลี่ยนโหมดของคนที่ไปยุ่งไปโฟกัสเรื่องเงินหรือไม่ได้สนใจเขาอ่ะ มันจะมีการเดินทางมาง้อ คุณลองเปลี่ยนโฟกัสดูสิถ้าวันนี้เออเหมือนคุณแบบพูดความรู้สึกไปแล้วใช่ไหมเขาก็อาจจะรู้สึกในใจว่าโอ้สงสารจังเลยไม่ไม่ใช่คำว่าสงสารรู้สึกแบบเออรู้สึกแย่รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดหวังที่แบบเออพูดอะไรออกไปหรือทำอะไรออกไปแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีเหมือนเดิมมันเหมือนทำร้ายความรู้สึกคุณต่างคนต่างทำร้ายความรู้สึกของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อยากให้เป็นโหมดนี้เลยมันรู้สึกแบบอึมครึมมันรู้สึกแบบ ไม่โอเคเลยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะคุณแบบเปลี่ยนโฟกัสไม่ได้สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็น่าจะเปลี่ยนแหละโบมองว่าคุณน่าจะเปลี่ยน โบมองว่าคุณจะไม่ได้โฟกัสไปที่เขาละอืมน่าจะไปโฟกัสที่เรื่องของการเงินทำนู่นทำนี่ทีเนี้ยไพ่เขาอ่ะคุณน่ะ คุณรู้แหละว่าสถานะการความรักในครั้งเนี้ยมันมันมีความเป็นแบบ นะมันมีความคลุมเครือ คุณรู้ว่าเขาไม่กล้าตัดสินใจเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจให้เขาเอง แต่เวลาคุณจะตัดสินใจหรือจะทำอะไรอ่ะ เขาจะมาให้เออเขาจะมา ให้อะไรที่ดีๆกับคุณมาหาคุณมาพูดมาบอกมาแบบมายื้อไว้ไม่ให้คุณไป action ให้คุณเห็นว่าเขายังรักคุณ action ให้คุณเห็นว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณ action ให้คุณเห็นว่า ยังมีคุณอยู่นะยังรู้สึกแบบนี้อยู่นะ อืม แต่พลังงานของคุณคือเป็นคนที่แบบ พร้อมละพร้อมไปอ่ะ <laughs> พร้อมไปอ่ะไปไหนไม่รู้นะไหนขอดูใต้สำรับหน่อย พร้อมไป พร้อมไปเฉิดฉายที่อื่นแล้วนะ จะไปเป็นดาวดวงเด่นบนฟากฟ้า <laughs> โอ้ย The Star ก็มาเนี่ย ส่วนเขานะ ส่วนเขานะ อันนี้คือไพ่ใต้สำรับนะคะ ก็ยังมีความง้อ เขาจะทำทุกอย่างให้ได้คุณกลับคืนมา ถ้าคุณไปจากเขา ถ้าคุณแบบ แค่คิดว่าแบบจะต้องไปเลือกคนอื่นเนี่ย เนี่ย แค่คิด แค่คุณคิดว่าคุณจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งอะ เขา จะรีบมาทันทีเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปเลือกใคร เรายังมีใจให้เธออยู่นะ เธออย่าพึ่ง <laughs> เธออย่าพึ่งตัดสินใจนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นแบบนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับไพ่ อ่า เรื่องเล่าเขาและคุณในวันนี้นะคะ ก็โบอาจจะ energy โบอาจจะแบบไม่ได้สดชื่นนะ แต่ว่าอยากมาทำให้อ่าน เพราะว่าวันเนี้ย มีความรู้สึกอยากนอนไวไง เออ มันกินยาไปแล้วแบบมันบึนๆ แต่ว่าแวบหนึ่งอะโบมีความรู้สึกว่า โห วันนี้คลิปฉันมีความดราม่าหลายคลิปอยู่นะ ก็เลยอ่ะ เอาให้สุดละกัน ถ้ามันจะดราม่าก็ดราม่าให้สุดละกัน เดี๋ยวผู้อ่านจะ เดี๋ยวผู้ฟังจะแบบ มันขาดขาดหายหายไปไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ก็ ฝากกด subscribe กันไว้นะคะ แล้วรอรับชมคลิปถัดไปของช่องเรานะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ ขอให้อะไรที่ดีๆนะคะ จงเกิดกับทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและติดตามช่องเราไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ